สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาขึ้นเล่มใหม่กันนะคะ ในหน่วยที่ 8 ก็จะเป็นเล่มสีส้มนะคะ หน่วยที่ 8 นะคะ เป็นเรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการบัญชีเพื่อการจัดการค่ะ ตอนที่ 8.1 แนวคิดเกี่ยวกับการบัญชีเพื่อการจัดการ เรื่องที่ 8.1.1 ความหมายและความสำคัญของการบัญชีเพื่อการจัดการ คือแหล่งข้อมูลเพื่อให้ผู้บริหารใช้ในการวิเคราะห์ สื่อสารและตัดสินใจ โดยใช้ข้อมูลการเงินและไม่ใช้การเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง การบัญชีเพื่อการจัดการประกอบด้วย การบัญชี การเงิน และการจัดการ นำมารวมเข้าด้วยกัน โดยใช้เทคนิคที่สามารถเพิ่มคุณค่าที่แท้จริงสู่องค์กรใดๆก็ได้ สมาคมนักบัญชีและผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแห่งประเทศไทย ได้ให้ความหมายของการบัญชีเพื่อการจัดการไว้ดังนี้ การบัญชีสาขาหนึ่งที่มีรูปแบบเพื่อให้ข้อมูลแก่ผู้บริหารระดับต่างๆ เพื่อประโยชน์ในการควบคุม วางแผนและตัดสินใจในการดำเนินงาน ความสำคัญของบัญชีเพื่อการจัดการ 1. มีข้อมูลช่วยในการตัดสินใจ ข้อมูลทางการบัญชีจะช่วยให้ผู้บริหารตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง เพราะมีข้อมูลช่วยในการตัดสินใจและตรวจสอบได้ เช่น ข้อมูลต้นทุนการผลิต มูลค่าสินค้าคงเหลือ ผลประกอบการในงวดที่ผ่านมา และข้อมูลบางส่วนที่ไม่สามารถวัดเป็นหน่วยเงินตราได้ 2. เพื่อใช้ในการวางแผนอย่างมีทิศทาง การใช้การบัญชีสำหรับการตัดสินใจเพื่อการวางแผน เป็นลักษณะการนำสารสนเทศการบัญชีมาใช้ในการกำหนดทิศทางให้องค์กรสามารถบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยในกระบวนการวางแผนช่วยให้ผู้บริหารทราบทางเลือกที่สามารถทำการตัดสินใจได้อย่างรอบคอบมากขึ้น 3. เพื่อใช้ในการควบคุมการดำเนินงานของกิจการ การใช้การบัญชีสำหรับการตัดสินใจเพื่อการควบคุม เป็นลักษณะการนำสารสนเทศทางการบัญชีมาให้สร้างความมั่นใจว่าองค์กรจะบรรลุเป้าหมายองค์กรที่วางไว้ โดยอาจใช้รายงานจำแนกส่วนงานเพื่อพิจารณาว่าหน่วยงานย่อยได้ตัดสินใจอย่างสอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรหรือไม่ 4. ให้ข้อมูลเชิงลึกแก่กิจการ หมายความว่าการบัญชีเพื่อการจัดการจะให้ข้อมูลเชิงลึกกว่าที่ปรากฏอยู่ในงบการเงิน โดยทั่วไปจะเป็นข้อมูลที่เป็นความลับที่ใช้ในฝ่ายบริหารและไม่เปิดเผยแก่สาธารณชน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะมีอยู่ในเฉพาะรายงานการบัญชีเพื่อการจัดการ ซึ่งผู้บริหารจะใช้ในการตัดสินใจหรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ความเป็นมาของการบัญชีเพื่อการจัดการ อันนี้น่าจะไม่สำคัญนะคะ ขอข้ามเลยแล้วกัน เพราะว่าเป็นประวัติตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 19 เลยนะคะ ค่อนข้างนาน เรื่องที่ 8.1.2 หน้าที่และข้อแตกต่างของการบัญชีเพื่อการจัดการกับการบัญชีการเงิน หน้าที่ของการบัญชีเพื่อการจัดการ ด้านที่สำคัญ 4 ด้าน คือ การวางแผน การสั่งการ การควบคุม และการประเมินผล 1. การวางแผน คือการที่กิจการคาดการณ์ล่วงหน้าถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะมีผลกระทบต่อธุรกิจและกำหนดเป้าหมาย นโยบายแผนงานหรือโครงการ ทั้งระยะสั้นและระยะยาว รวมทั้งวิธีการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุผลตามเป้าหมาย 2. การสั่งการ เป็นการกระตุ้นจูงใจ และชี้นำให้พนักงานทำตามแผนงานที่กำหนด โดยมุ่งให้พนักงานมีความกระตือรือร้นและทุ่มเทในการทำงาน และมีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร ทั้งนี้ผู้บริหารจะต้องมีภาวะผู้นำที่เหมาะสม มีการติดต่อสื่อสารและประสานงานที่ดี 3. การควบคุม เป็นการวัดผลการปฏิบัติงานว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้หรือไม่ การควบคุมจึงเป็นการติดตามผลการปฏิบัติงาน โดยเปรียบเทียบผลงานจริงกับเป้าหมาย หรือมาตรฐานที่ได้วางไว้ หากผลงานจริงไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ก็ต้องมีผู้รับผิดชอบและปรับปรุงแก้ไขต่อไป 4. การประเมินผล หลังจากทำการควบคุมแล้ว หน้าที่ของผู้บริหารคือทำการเปรียบเทียบผลการปฏิบัติงานจริง กับแผนที่วางไว้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ผู้บริหารจะประเมินผลว่าดีหรือไม่ดี โดยองค์กรจะต้องมีมาตรฐานในการปฏิบัติงานไว้ ถ้าผลการปฏิบัติงานไม่เป็นไปตามที่วางไว้ ผู้บริหารจะให้แนวทางในการปรับปรุงแก้ไข ข้อแตกต่างของการบัญชีการเงินกับการบัญชีเพื่อการจัดการ ข้อแตกต่างมีดังนี้ 1. วัตถุประสงค์การจัดทำ การจัดทำบัญชีการเงินเพื่อเสนอต่อบุคคลภายนอก ในรูปแบบของงบการเงิน ส่วนบัญชีเพื่อการจัดการเน้นข้อมูลที่เสนอ เพื่อใช้ในการบริหารงานภายในโดยเสนอข้อมูลรายงานตามวัตถุประสงค์ของผู้ใช้ 2. ลักษณะคุณภาพของข้อมูล การบัญชีการเงินจะเน้นคุณภาพของข้อมูลตามบัญชีการเงินที่นำมาบันทึกบัญชีนั้น ต้องมีคุณภาพ คือถูกต้องและเชื่อถือได้ ในขณะที่การบัญชีเพื่อการจัดการไม่ให้ความสำคัญกับความถูกต้องของข้อมูลมากนัก เพราะข้อมูลที่ใช้นั้นทั่วไปมาจากการประมาณการ โดยจำนวนเงินที่ประมาณการอาจไม่ละเอียดมาก 3. ส่วนงานขององค์กรที่นำเสนอ การบัญชีการเงินจะรายงานในรูปของงบการเงินของกิจการโดยรวม คือแต่ละบริษัทหรือบริษัทใหญ่รวมกับบริษัทย่อย เป็นต้น ส่วนการบัญชีเพื่อการจัดการจะรายงานผลการปฏิบัติงานตามส่วนงานย่อยขององค์กร เช่น แผนก ฝ่าย โครงการ เขตการขาย เป็นต้น 4. ความเกี่ยวข้องของข้อมูล ข้อมูลของการบัญชีการเงินที่นำมาบันทึกรายการนั้น จะต้องมีหลักฐานที่เชื่อถือได้ สำหรับการบัญชีเพื่อการจัดการนั้นอาจบันทึกรายการโดยไม่มีหลักฐานประกอบรายงานบัญชีก็ได้ แต่รายงานข้อมูลดังกล่าวจะต้องเกี่ยวข้องกับปัญหาที่ตัดสินใจ 5. หลักการบัญชีที่รับรองโดยทั่วไป การบัญชีการเงินจัดทำเพื่อผู้ใช้ภายนอก ดังนั้นการจัดทำงบการเงินจึงต้องสอดคล้องกับหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไป ซึ่งเป็นแนวทางสำหรับทุกกิจการต้องปฏิบัติตาม ทำให้สามารถเปรียบเทียบงบการเงินได้ แต่หลักการบัญชีที่รับรองทั่วไปนั้นมิได้ให้แนวทางสำหรับการรายงาน เพื่อการใช้ภายในกิจการหรือเพื่อการจัดการ 6. การปฏิบัติตามข้อบังคับของกฎหมาย การบัญชีการเงินจะต้องจัดทำรายงานตามรูปแบบและเวลาที่กฎหมายหรือข้อบังคับกำหนด ส่วนการบัญชีเพื่อการจัดการไม่ต้องจัดทำรายงานตามกฎหมายหรือข้อบังคับใดๆ แต่จัดทำเพื่อรายงานข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้แก่ผู้บริหารระดับต่างๆ เพื่อใช้ในการตัดสินใจ จึงไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามข้อบังคับในเงื่อนไขเวลาและการตรวจสอบ ตอนที่ 8.2 ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการบัญชีเพื่อการจัดการ เรื่องที่ 8.2.1 การกระจายอำนาจ ความหมายของการกระจายอำนาจ คือการมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบและอำนาจในการตัดสินใจให้แก่ผู้บริหารระดับต่างๆ เพื่อให้สามารถบริหารงานภายในขอบเขตที่กำหนด ข้อดีข้อเสียของการกระจายอำนาจ ข้อดี 1. ความรวดเร็วและความมีคุณภาพในการตัดสินใจ 2. ความเชี่ยวชาญและความมีประสบการณ์ในงาน 3. การประเมินผลการปฏิบัติงาน 4. การลดภาระงานของผู้บริหารระดับสูง ส่วนข้อเสีย 1. ความไม่พร้อมของบุคลากร 2. ปัญหาการกำหนดราคาโอนและการปันส่วนค่าใช้จ่าย 3. การมุ่งทำกำไรระยะสั้นโดยมองข้ามองค์กรโดยรวม 4. ความสิ้นเปลือง การกระจายอำนาจกับการบัญชีเพื่อการจัดการ การกระจายอำนาจทำให้มีหน่วยงานย่อยในองค์กรเพิ่มขึ้น บางหน่วยงานรับผิดชอบในการทำกำไร บางหน่วยงานต้องดำเนินงานให้มีต้นทุนต่ำ บางหน่วยงานรับผิดชอบในการสร้างยอดขายให้เป็นไปตามเป้าหมาย และบางหน่วยงานรับผิดชอบทั้งด้านการทำกำไรและควบคุมเงินลงทุนให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม การดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆ จะต้องมีข้อมูลทางการบัญชี เพื่อใช้ในการวางแผน การสั่งการและการควบคุม เพื่อให้องค์กรมีความเจริญก้าวหน้าในอนาคต เรื่องที่ 8.2.2 การบริหารแบบลีน คำว่าลีนแปลว่าผอม บาง กระชับ หรือเนื้อที่ไม่มีมัน ดังนั้นการบริหารแบบลีนก็คือ การบริหารในทุกส่วนงานที่เกี่ยวข้อง โดยมุ่งลดความสิ้นเปลืองและความสูญเสีย ซึ่งก็คือลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น หรือเป็นการรีดไขมันส่วนเกินขององค์กรนั่นเอง เพื่อให้ได้ผลงานหรือผลผลิตที่มีคุณภาพในต้นทุนที่ต่ำ ความสูญเสียหรือสิ้นเปลืองของระบบการผลิต ในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า มูดะ มาจากสาเหตุที่สำคัญๆได้แก่ 1. การผลิตที่มากเกินไป คือผลิตสินค้าที่มากเกินความต้องการของลูกค้า ทำให้สินค้าคงเหลือมาก และเงินทุนก็จมอยู่ในสินค้า 2. การรอคอยเวลาในการผลิต การผลิตที่ขาดการวางแผนที่ดี ทำให้ไม่สามารถลื่นไหลได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจเกิดจากความไม่พร้อมของวัตถุดิบ การสั่งการของหัวหน้างาน เครื่องจักร หรือปัญหาด้านสาธารณูปโภค พนักงานจึงต้องรอคอยไม่สามารถปฏิบัติงานได้ ทำให้สูญเสียเวลาของพนักงาน 3. การเคลื่อนย้ายหรือการขนถ่ายที่ไม่จำเป็น การวางแผนการผลิตที่ไม่ดี การจัดหาเครื่องจักรที่ไม่เหมาะสม รวมทั้งจำนวนการผลิตที่มากเกินไป ส่งผลทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายวัตถุดิบหรือเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆมาก 4. ขั้นตอนการผลิตมากเกินไปหรือไม่เหมาะสม ขั้นตอนการผลิตที่มากเกินไปย่อมส่งผลให้สิ้นเปลืองเวลาแรงงาน ต้นทุนอื่นๆ นอกจากนี้การออกแบบขั้นตอนการผลิตที่ไม่เหมาะสม ส่งผลให้การใช้เครื่องจักรเครื่องมือขาดความคล่องตัว 5. การมีสินค้าคงเหลือมากเกินไป สินค้าคงเหลือประกอบด้วย วัตถุดิบคงเหลือ งานระหว่างทำ และสินค้าสำเร็จรูป ถ้ามีมากเกินไป นอกจากจะทำให้เงินทุนจมอยู่ในสินค้า ยังมีปัญหาอื่นอีก คือต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการขนย้ายและเก็บรักษา นอกจากนี้สินค้าคงเหลือยังเสื่อมสภาพได้ 6. การเคลื่อนไหวโดยไม่จำเป็น ความสูญเปล่าสูญเสียหรือเสียหายจากความเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็น อาจเกิดจากปัญหาพื้นฐานของการออกแบบกระบวนการผลิต 7. สินค้าที่ผลิตไม่ได้คุณภาพ สินค้าที่ผลิตเสียหายหรือไม่ได้คุณภาพ ย่อมทำให้กิจการสูญเสียต้นทุนไปโดยใช่เหตุ นอกจากนี้อาจต้องแก้ไขงานก็คือทำให้เกิดค่าใช้จ่ายในการผลิตซ้ำ หรืออาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม กระบวนการบริหารแบบลีนมี 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. การกำหนดคุณค่าของผลิตภัณฑ์ การผลิตแบบลีนจะเน้นการตอบสนองความต้องการของลูกค้า กิจการจึงต้องทราบความต้องการของลูกค้าในลำดับแรก โดยต้องผลิตสินค้าที่มีคุณค่า สมราคา และลูกค้าเต็มใจจ่าย สรุปคือจะต้องบริการให้คุณค่าของลูกค้าเพื่อคุณค่าของกิจการตรงกัน เพื่อซื้อสินค้านั้น 2. การสร้างกระแสคุณค่า ทุกขั้นตอนของการผลิตนั้น พนักงานจะต้องมุ่งขจัดความสูญเสียหรือสิ้นเปลืองต่างๆให้หมดไป ซึ่งจะทำให้เกิดกระแสแห่งคุณค่าในกระบวนการผลิต รวมทั้งเป็นการลดต้นทุนของกิจการ เช่น การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้จัดจำหน่าย การสั่งการและการส่งเสริมเพื่อลดต้นทุน การลดขั้นตอนการทำงานที่ไม่จำเป็น การมีส่วนร่วมของพนักงานและทำงานเป็นทีม การจัดการเครื่องจักรอุปกรณ์ที่ดี การปรับปรุงเครื่องจักรเพื่อเพิ่มคุณภาพและความเร็วและประสิทธิภาพ การให้ความสำคัญกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่จะส่งผลถึงกระบวนการผลิตและต้นทุนที่เกี่ยวข้อง 3. การลื่นไหลอย่างต่อเนื่อง กิจการควรผลิตสินค้าในปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้า มีการออกแบบระบบการผลิตให้มีความต่อเนื่องไม่หยุดชะงัก สะดวกในการปฏิบัติงาน และง่ายต่อการขนย้ายระหว่างผลิต 4. การดึงหรือทันเวลาพอดี ในแนวคิดการผลิตแบบลีน สินค้าคงคลังหรือวัสดุคงคลังจะถูกคิดเป็นเรื่องของการสูญเปล่า ฉะนั้นการผลิตสินค้าใดๆก็ตามที่ขายไม่ได้ ถือว่าเป็นความสูญเปล่า สิ่งสำคัญต้องทราบความต้องการของลูกค้าที่แท้จริง แล้วใช้การดึงผลิตภัณฑ์เข้าสู่ระบบ โดยใช้หลักการปรับปรุงปริมาณที่ต้องมีเพียงพอในช่วงที่ต้องการวัตถุประสงค์ของการผลิตแบบทันเวลาพอดี คือการสร้างความสมดุลและความสัมพันธ์ของปริมาณการผลิตกับความต้องการของลูกค้า เพื่อกำจัดความสูญเปล่าที่จะเกิดขึ้น 5. การสร้างคุณค่าและกำจัดความสูญเปล่า หรือการปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง การที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น ควรมาจากการทำงานที่มีประสิทธิภาพ คือเรื่องของการลดเวลา ลดพื้นที่ ลดต้นทุน และลดความผิดพลาดที่เกี่ยวข้องกับการสร้างและการจัดการผลิตภัณฑ์ โดยทั่วไปองค์ประกอบ 3 ประการที่การผลิตแบบลีนมุ่งเน้นได้แก่ การบรรลุถึงการออกแบบผลิตภัณฑ์และกิจกรรมในกระบวนการผลิตที่เป็นกระบวนการเพิ่มคุณค่าในสายตาลูกค้า การวางโครงสร้างการไหลอย่างต่อเนื่อง ระบบคงคลังเป็นศูนย์ การผลิตทันเวลาพอดี และของเสียเป็นศูนย์ และความสมบูรณ์แบบในการเพิ่มคุณค่ามากที่สุด โดยการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และมีการนำนวัตกรรมมาใช้ในกระบวนงาน การบัญชีเพื่อการจัดการกับการบริหารแบบลีน สำหรับขั้นตอนการนำการบัญชีแบบลีนมาใช้มีดังนี้ ขั้นที่ 1 การตั้งคณะทำงานจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เช่น แผนกผลิต แผนกซ่อมบำรุง แผนกขาย แผนกวิศวกรรม แผนกการเงิน แผนกคลังสินค้า แผนกบัญชี คณะทำงานจะต้องประชุมหารือกันเพื่อวิเคราะห์กระบวนการผลิตที่เป็นอยู่ เพื่อระบุความสูญเสียหรือสิ้นเปลืองที่เกิดขึ้นในขั้นตอนต่างๆของการผลิต และร่วมกันหาทางแก้ไขและปรับปรุงการทำงานต่อไป ขั้นที่ 2 กำหนดเป้าหมายตัวชี้วัด คือความสูญเสียหรือความสิ้นเปลืองที่ลดลง เช่น การลดระยะเวลารอคอยในการผลิต การลดสินค้าคงเหลือ และการลดสินค้าที่เสียหายหรือไม่ได้คุณภาพ ขั้นที่ 3 ออกแบบระบบบัญชีและรายงานเพื่อการจัดการตามระบบบริหารแบบลีน เป็นการออกแบบรหัสและชื่อบัญชีเพื่อให้สามารถรายงานความสูญเสียและความสิ้นเปลืองในแต่ละขั้นตอนของกระบวนการผลิต ขั้นที่ 4 ระดมสมองและร่วมกันวิเคราะห์กระบวนการทำงานหลัก เพื่อระบุหรือประเมินปัญหา ขั้นที่ 5 ปรับปรุง Flow Process โดยเทคนิค Lean เช่น ขจัดความสูญเสีย เพิ่มคุณค่า เลือกงานสำคัญเฉพาะที่มีคุณค่า ขั้นที่ 6 จัดทำแผนผังการทำงานใหม่ในอนาคตให้ไหลลื่น ขั้นที่ 7 แจ้งแผนการทำงานใหม่ให้ทุกคนทราบและปฏิบัติตาม ขั้นที่ 8 ติดตาม ประเมินผล เปรียบเทียบ และแก้ไขปรับปรุง เครื่องมือที่ใช้ในการบริหารการผลิตแบบลีน 1 เครื่องมือปรับปรุงการอัตราการไหล ได้แก่ Pull Production Scheduling หรือ Kanban One Piece Flow 5S Standard Work Method Sheet Visual Control Total Preventive Maintenance Reliability Maintenance Preventive Maintenance Predictive Maintenance 2 เครื่องมือที่ช่วยให้เกิดความยืดหยุ่นในกระบวนการ ได้แก่ Setup Reduction Mixed Model Production Smooth Production Cross Train Workforce 3 เครื่องมือที่ลดเวลาในการทำงาน ได้แก่ Flow Cell Point of Use Storage Auto Rotation Mistake Proofing Self Check Inspection Successive Check Inspection Line Stop 4 เครื่องมือที่ใช้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ Kaizen Design of Experiment Root Cause Analysis Statistical Process Control Team-Based Problem Solving การใช้เครื่องมือของลีน 1 5 ส คือวิธีปฏิบัติในการดูแลรักษาพื้นที่ปฏิบัติการของลีน ทำความสะอาด คำนวณการจัดการการใช้ และจัดสร้างระบบพื้นที่การทำงาน ประกอบไปด้วย ส1 สะสาง แยกสิ่งของที่ต้องการและไม่ต้องการออกจากกัน และกำจัดสิ่งของที่ไม่ต้องการนั้นออกไปจากสถานที่นั้น ส2 สะดวก จัดสิ่งของที่จำเป็นเหล่านั้นให้อยู่ในสภาพที่จะใช้งานได้ง่ายและมีประสิทธิภาพ ส3 สะอาด จัดสถานที่ทำงานให้ปราศจากสิ่งสกปรก ส4 สุขลักษณะ ดำรงสภาพของสสางสะดวกสะอาดอยู่ตลอดเวลา ส5 สร้างเสริมลักษณะนิสัย ปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ให้อยู่ในนิสัย ประพฤติอย่างถูกต้องตามกฎระเบียบวินัย 2. การลดเวลาของการเปลี่ยนงาน ซึ่งก็หมายถึงการจัดเตรียมความพร้อมของเครื่องมือ อุปกรณ์ในการผลิต จะต้องใช้ในการลดเวลาการจัดแต่งเครื่องจักรในกรณีที่ต้องเปลี่ยนการผลิตจากผลิตภัณฑ์หนึ่งไปสู่อีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง ให้ใช้เวลาน้อยที่สุด เรื่องที่ 8.2.3 ทฤษฎีข้อจำกัด หลักการของทฤษฎีข้อจำกัด ข้อจำกัดหมายถึงสิ่งที่กีดกั้นการดำเนินงานหรือการผลิต เช่น สายการบินมีข้อจำกัดด้านประตูเข้าออกของผู้โดยสาร ร้านอาหารประเภทจานด่วน มีพนักงานและเครื่องรับคำสั่งซื้อและเก็บเงินจำนวนจำกัด ข้อจำกัดดังกล่าวจึงเป็นคอขวด ซึ่งทุกกิจการจะเผชิญกับข้อจำกัดแต่จะมากน้อยอย่างไร ย่อมขึ้นอยู่กับลักษณะของกิจการ หลักการของทฤษฎีข้อจำกัดก็คือ การบริหารข้อจำกัดที่เกิดขึ้น โดยการจัดการองค์กรซึ่งเป็นระบบที่มีความซับซ้อนนั้น ให้สามารถดำเนินงานได้ง่ายขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ โดยการมุ่งความสนใจไปในข้อจำกัดที่พอจะควบคุมได้ และทำให้ได้ผลผลิตหรือผลงานที่ดีที่สุด ท่ามกลางข้อจำกัดหรือเงื่อนไขที่มีอยู่ หรือทำให้ข้อจำกัดนั้นๆเกิดปัญหาน้อยที่สุด เนื่องจากทุกกระบวนการไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตหรือกระบวนการทางธุรกิจ เครื่องจักรหรือหน่วยงานที่ช้าที่สุด จะเป็นตัวกำหนดอัตราความเร็วของทั้งกระบวนการ เครื่องจักรหรือหน่วยงานดังกล่าวจึงเป็นข้อจำกัดหรือคอขวด ซึ่งหากเปรียบเทียบกับขวดน้ำ อัตราการไหลของน้ำขึ้นอยู่กับส่วนที่แคบที่สุดของคอขวดนั่นเอง ประเภทของข้อจำกัด 1. ข้อจำกัดภายใน เช่น เครื่องจักรอุปกรณ์ บุคลากร นโยบายของกิจการ 2. ข้อจำกัดภายนอก ข้อบังคับตามกฎหมาย ราคาวัสดุและเชื้อเพลิง ขั้นตอนการดำเนินการตามทฤษฎีข้อจำกัด 5 ขั้นตอน 1. การค้นหาและระบุส่วนที่เป็นข้อจำกัด ขั้นตอนนี้เป็นการค้นหาจุดอ่อน ซึ่งเป็นข้อจำกัดของระบบการผลิตหรือระบบการดำเนินงานอื่นๆ โดยค้นหาทั้งข้อจำกัดภายในและภายนอก 2. การหาแนวทางเพิ่มประสิทธิภาพของข้อจำกัด เป็นการคิดวิธีที่จะทำให้ประโยชน์สูงสุดภายใต้ข้อจำกัดที่มีอยู่ เช่น การมีแคชเชียร์จำนวนน้อยต้องพิจารณาว่าทำอย่างไรจึงจะทำให้การรับชำระเงินจากลูกค้าเป็นไปอย่างรวดเร็ว เช่น การเตรียมเศษสตางค์ไว้ทอนให้พร้อม การใช้เครื่องสแกนบาร์โค้ดสินค้า จัดใส่ถุงหยิบให้ลูกค้าได้สะดวก 3. การเน้นที่ข้อจำกัด โดยถือว่าสิ่งอื่นสำคัญรองลงไป การมุ่งแก้ไขข้อจำกัดโดยกำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงาน เป็นการนำวิธีเพิ่มประสิทธิภาพในขั้นที่ 2 มาสร้างเป็นมาตรฐานการปฏิบัติงาน 4. การหาทางเพิ่มกำลังการผลิตของข้อจำกัด การหาทางเพิ่มกำลังการผลิตของข้อจำกัดนั้นๆ สามารถทำได้โดยการให้ข้อจำกัดดำเนินการเฉพาะงานที่จะเกิดประโยชน์ 5. กลับไปที่ขั้นตอนที่ 1 ถ้าข้อจำกัดนั้นได้รับการปรับปรุงจนไม่เป็นข้อจำกัดอีกต่อไปแล้ว ให้กลับไปทำขั้นที่ 1 ใหม่ เพื่อค้นหาข้อจำกัดอื่นๆ ที่อาจมี เพื่อดำเนินแก้ไขต่อไป ทฤษฎีข้อจำกัดกับการบัญชีเพื่อการจัดการ ตามทฤษฎีข้อจำกัดนั้น การที่จะเพิ่มประสิทธิภาพให้ระบบจะต้องทราบถึงจุดอ่อน ซึ่งเป็นข้อจำกัดของระบบ และหาทางจัดการจุดอ่อนนั้นๆ จุดเด่นที่สำคัญอีกประการหนึ่งของทฤษฎีนี้ก็คือ การปรับปรุงด้วยการหาทางเพิ่มประสิทธิภาพของทั้งระบบ ไม่ใช่ทำให้เกิดผลดีเฉพาะจุดย่อยๆ เพราะการกระทำเช่นนั้นไม่ได้เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของทั้งระบบ อาจเป็นการสร้างปัญหาหรือเพิ่มต้นทุนที่จุดอื่นๆของระบบ ทั้งนี้การบัญชีเพื่อการจัดการจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นทุนที่เกี่ยวข้องทั้งก่อนและหลังการนำทฤษฎีมาใช้เพื่อตัดสินใจที่เหมาะสมต่อไป ข้อมูลที่ใช้ในการวัดผลการปฏิบัติงานขององค์กรที่นิยมใช้คือ 1. การเปรียบเทียบค่าใช้จ่าย 2. อัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงเหลือ 3. ความสามารถในการผลิตโดยเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายกับผลผลิตที่ได้ 4. กำไรส่วนเกินต่อชั่วโมงการผลิตเป็นต้น เรื่องที่ 8.2.4 การจัดการคุณภาพโดยรวม ความหมายของการจัดการคุณภาพโดยรวม หรือ Total Quality Management TQM หมายถึงการจัดการที่มุ่งเน้นการให้ความสำคัญสูงสุดต่อลูกค้า โดยความร่วมมือของบุคลากรทั่วทั้งองค์กรในการแก้ไขปัญหาและปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้ วัตถุประสงค์และประโยชน์ของการจัดการคุณภาพโดยรวม 1. การสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้า 2. การสร้างความพึงพอใจและยกระดับคุณภาพชีวิตของบุคลากร 3. ความอยู่รอดและการเจริญเติบโตขององค์กร 4. การรักษาผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้น 5. ความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม หลักการและขั้นตอนการจัดการคุณภาพโดยรวม 1. หลักการการจัดการคุณภาพโดยรวม มีหลักการสำคัญดังนี้ 1. ให้ความสำคัญกับลูกค้าเพื่อผลิตสินค้าและบริการที่สร้างความพึงพอใจแก่ลูกค้า 2. บุคลากรทุกคนในองค์กรมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน 3. มีการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องในกระบวนการผลิตสินค้าและบริการ 4. ผู้บริหารระดับสูงได้รับสนับสนุนในการจัดการคุณภาพโดยรวม โดยตั้งเป้าหมายและส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานให้ได้ตามเป้าหมาย 5. มีการประเมินผลการปฏิบัติงานที่ชัดเจนและสม่ำเสมอ 6. พัฒนาความรู้ความสามารถของบุคลากร 2. ขั้นตอนการจัดการคุณภาพโดยรวม ขั้นที่ 1 การวางแผนการดำเนินงาน ขั้นที่ 2 จัดโครงสร้างองค์กรและการกำหนดผู้รับผิดชอบ ขั้นที่ 3 การประกาศโครงการการจัดการคุณภาพโดยรวม ขั้นที่ 4 การควบคุมการดำเนินการ ขั้นที่ 5 การติดตามความก้าวหน้าและการประเมินผล ขั้นที่ 6 การทบทวนผลลัพธ์ ขั้นที่ 7 การส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง การจัดการคุณภาพโดยรวมกับการบัญชีเพื่อการจัดการ การจัดการคุณภาพโดยรวมต้องอาศัยข้อมูลที่เป็นตัวเลขในการวางแผน การสั่งการ ควบคุม ไม่ว่าจะเป็นจำนวนชั่วโมงแรงงาน ชั่วโมงเครื่องจักร หรือข้อมูลที่เป็นจำนวนเงิน โดยเฉพาะต้นทุนของทุกส่วนงาน ซึ่งการบัญชีเพื่อการจัดการจะต้องเสนอรายงานเพื่อช่วยในการจัดการโดยเปรียบเทียบแผนที่วางไว้กับผลที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งเป็นการประเมินผลการดำเนินงาน และทราบปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อหาทางแก้ไขและส่งเสริมให้ทุกส่วนงานมีส่วนร่วมในการปรับปรุงต่อเนื่องต่อไป ส่วนการประยุกต์ใช้ให้การบริหารจัดการคุณภาพโดยรวมในกิจการ จะทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของสินค้าและบริการ เพื่อให้ลูกค้าพอใจสูงสุด หน่วยที่ 8 ก็ขอพอดไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ อยู่ที่หน้า 36 นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อคลิปถัดไปในหน้า 37 ที่หน่วยที่ 8 เหมือนเดิมค่ะ